ซุบฮานัลลอฮ์หนึ่งสองสาม ซูเราะห์อัลมาอิดะห์ อายะห์ที่ หกสิบเก้า อินนัลลซีนะอามานูวัลลซี أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا وأرسلنا إليهم رسلا. วะอัลซันนายาวซามาอกยาอยู่ในซองนะให้เป็นมัดยาอิส มุนฟาซิลให้ได้ยาเป็นอัสลี อ่า รุซูลาเนี่ยรุซูลาอันนี้มันจะผ่านถ้าบางคนอ่านเร็วนี่รัวนั่นจะผ่านเลยแหละ จะเป็นมัดอัสลีจะผ่ายาวว่างไปนะครับอิลัยฮิมรุซูลาอ่าเนี่ยเป็นไปได้ กุลมาจา جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. จะมัดวาญิบอ่าให้กลายเป็นมัดวาญิบให้ได้คำว่าวาญิบแปลว่าอะไรเนี่ยจำเป็น จำเป็นจะต้องอ่านให้ยาว หกฮารอกาตนะหกฮารอกาตคือหกฮารอกาต อ่าแต่ว่าสั้นคือสั้นยาวคือยาว นะ เนี่ยมัดวาญิบอ่ามัดยาอิส อ่าก็ว่าไปแล้วสามหก นะแต่ว่านี่ต้องอ่านให้ยาวนะ وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير وصموا كثير منهم. ว่าซ้อมซ้อมซอด อ่าไม่ใช่ว่าซ้อม ซ้อมซอดซ้อม มู อ่าอย่าอ่านซ้ำก็ไม่ได้ไม่ใช่ซีมไม่ใช่ซาต่อซอด ซอดนี่มักจะออกเสียงให้มันชัดนะซ้อม มูน้องเสียงไปเลย วัลลอฮุบะซีร วัลลอฮุบะซีรุ บิมายะอ์มะลูน อย่าบาซีบาซีบาซีไม่ได้ อย่าเป็นบาซีมันอันนั้นมันต่อซีม อ่าถ้าว่าบาซีซีนั่นก็ต่อซ่าแล้วเอาเป็นซอดซอดบาซีซีซอด บาซีซี ซีลง อ่าถ้าบาซีลงอ่ะไม่ได้ นักแรงนะ อ่าเป็นปาบาซีได้หรอไม่ได้ต้องเบาซีให้ชัดชัด อินนัลลซีอินนัลเดี๋ยววันนี้ถามเด็ก โบจันตจวิตนี่ อืม อินนัลลซีอินนันอินนุนมีซับดู ฮุกมอะไรนุนมีซับดูสุไลมาน ฮะ วาญิบุนกุนนะวาญิบต้องนุ่งเสียงนัลลซีอาลิฟลามอะไรตรงนั้นอ่าตักว่า ตักว่า ฮะ ออกเสียงให้ดังอาลิฟลามชัมซียะมันมีอะไรอยู่อ่าอัฟฟา อัฟฟา มีอะไรอยู่อาลิฟลามชัมซียะ อ่ายังไม่รู้จัก มีอะไรอารุณ อยากใครบอก อ่าไม่รู้จักมีอะไรอยู่อับดุลลอฮ์ มีชัดดูอัฟฟามีชัดดูอยู่ อารุณและดี นะชัมซียะมันจะมีซับดู ถ้าฮาลิฟลามกอมาริยะแปลว่าดวงจันทร์มันจะต้องมีสุกูลเหมือนดวงจันทร์นั่นแหละ ครูอยู่ปะนี่ ห้องใครครูไปนี่มาครูอยู่ปะนี่มีดวงจันทร์นั่นอ่าถ้าว่าชัมซียะนั้นชัมซียะแปลว่าดวงอาทิตย์นะก็เป็นแบบดวงอาทิตย์นะเป็นยักษ์ยักษ์เห็นไหมอ่ะซับดูอ่านึกแล้วถ้าว่าเขาเรียกชัมซียะอ่ามันต้องเป็นดวงอาทิตย์เป็นยักษ์ยักษ์อ่าซับดู จำไม่ดีอาลิฟลามนั่น แบ่งแยกตรงนั้นหรอก ลาซีนาอามานุซีกับอานั้นฮุกกลมเดียวกันเขาเรียกว่าอะไรอิกบาน ละบานเขาเรียกว่าอะไรฮะดิน มัด อีกชื่อนึงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอซัน มัดอัสลีอ่าอันนี้ต้องอ่านยาวเคียรอกานะอิลฮัม ตอนนี้นะ สองเท่านั้น นะครับอ่าสองอารอกาศ วัลลซีนะฮาดูวัสซาบิวัสซาบิอูนวันนัศรวันนัศรอ่านเอาอะลิฟลามก่อน ตรงนั้นอะลิฟลามอะไร อ่านเป็นไปได้ไหมอาดีตรงนั้นอะลิฟลาม อะลิฟลามเอาได้ไหมตรงนั้น ฮะ ได้เออ เขาเรียกอะลิฟลามอะไรอะดี ชัมซียะเหมือนกันนะมีซับดูอยู่นะอะไรดีตรงนี้วัน อ่านน้องเสียงมาอ่ะอ่าสุไลมาน อ่านน้องเสียงมาสุไลมาน วัน ชี้ชี้ตรงไหนเนี่ยถึงไหนแล้ว อ่า สุไลมานเลยด้วยกันหนังสือ อ่านน้องเสียงไว้ตรงนั้นอันว่าแหลก ฮะ ไม่น่วง ไม่น่วง น่วงเออ อ่านว่าน่วงกันนะตรงนี้ น่วงไหมว่า ไม่น่วงแล้วเออ ใช่ได้นี่พวกไม่อยากกิน เขาเรียกว่าซอนยังชักชักชักอยู่ อ่าน่วงแล้ว เอาอันไหนกันเนี่ยตัวนี้ต่อไปหมดนี่น่วงบางไม่น่วงบางบางทีก็น่วงบางทีก็ไม่น่วง อ่า เห็นไหมอ่ะยกอีกเดียวเราเจ้าเดียวเอ็นเลย ยายเอ็นแล้วพวกเรายกอีกเดียวเอ็นแล้วน่วงเสียงอ่าอ่าน่วงเสียงนี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่า เอซัน ฮะ วาญิบเป็นคนหน้าวาญิบวาญิบต้องน้องเสียงต้องน่วง ซอรอมัลอามานะนูนตายพบอาลีฟฮุกุมอะไรนูนตายพบอาลีฟคอลิดีน เรียนอย่างฉันนี่ไหม ไหนอ่ะ คอลิดีน นูนตายพบอาลีฟเอาฮุกุมอะไรอ่ะ มันมีฮุกุมห้า เงียบ ฮุกุมอะไรอารุณ อิสฮาอะไรอารุณ ฮะ อิสฮากิกี อ่านนุ่งเสียงไม้ตรงนี้อับดุลลอฮ์ น่วง น่วงไหม น่วงเออน่วงน่วง เต้ยคุณคุณ อิสฮากิกีไม่น่วงอับดุลลอฮ์ อ่าไม่ใช่อิคฟากิกี อ่าแลกกัน หัดมาดี มัลอามานะ อามานะบิลลาฮิวัลยามิลวัลอะลิฟลามอะไรตรงนั้นวัลตักว่า อะลิฟลามกอมาริยะมันมีอะไรอยู่อ่าอัฟฟา มี อ่ามีสุกูลไหนไม่รู้จักเลย อ่ารู้ฟังไหมอัฟฟาเนาะสุกูล นะ อ่านี่ก็เรียกว่าอะลิฟลามกอมาริยะ นะแบ่งให้ดียามิลอาคิริวะอามิลซอลิฮัน ฟะลาฮันตันวีนปบฟ้านี่ฮุกกุมห้า นะครับฮุกกุมห้า ก็เรียกว่าอะไรอ่าอิลฮัม ฮะ อิกฟาฮากิกีเราต้องอ่านต้องเสียงไหมอันว่า อันว่าอ่านต้องเสียงไหม อิกฟาฮากิกีอ่านต้องเสียงไหมฮะ น่วงอ่ะอันว่า น่วงอ่ะเออต้องน่วงอันว่า อ่าต้องน่วงเสียงนะ อ่าเพราะว่าอิกฟาฮากิกี นะตันเวนปอบฟ้าฟาลาคอฟุลอะลัยฮิมวะลาฮุมนี่ตันเวนปอบอินลาว ฮุกมาเลยตันเวนปอบอินสุไลมาน อิสาอะไร อิสากิกีอ่านน้องเสียงมาอิสากิกีอ่ะอ่าฮะดิน อ่าไม่น่วงอิสาไม่น่วงนะอ่าอิสากิกีนะไม่น่วง อะลัยฮิมวะลาฮุมวะอะลัยฮิมฮิม วะลามีมตายพอวาว มีมตายพอวาวอ่านี่ก็ลักษณะนั่นแหละจะเปลี่ยนทายหรอกอ่าเปลี่ยนทิศทายมันนิดนึง นะฮุกมาได้มีมตายพอว่าอ่า ฮาฟิก อ่าอิซาชาฟาวีเห็นไหมอ่ะเปลี่ยนชาฟาวีกับฮักกิกี อ่าเวลาตอบต้องคือตอบไอ้มด อ่าถ้าว่าอิซาฮักกิกีอิซาชาฟาวีนะครับต้องแลกกัน อ่านน้องเสียงไม้ตรงนี้สุไลมาน อ่านมาน้องเสียงสุไลมาน ไม่น่วงนะ มั่นใจนะ ไม่น่วงนะ จริงไหมนี่นี่มีตายบอกว่าเลย น่วงไหมสุไลมาน เอาปืนสุไลมาน น่วงไหมอ่ะ นี่มีตายบอกว่าเลยน่วงไหมอ่ะ ไม่น่วงนะ ฮะ เออไม่น่วง บอกไปเลยกับคนคนยกก็ไม่ได้เออนี่กำลังทดลองผู้ไม่อยากกิน ผู้ไม่มั่นใจ เอาผือทีนี้กูนี่น่วงไหมวะ เออ บอกเขายกให้มั่นใจในตัวเองอ่าไม่น่วงคือไม่น่วงไม่น่วงสุไลมานเอ้ยวะลาฮุมยะซานูนยะฮาเล็กนะครับซานูนยึดอ่าเรายึดคำว่าซานูนอันนี้อ่าฮุกกุมอะไรตรงนี้อันว่า มัดอะไร มัดอาริด อะไรนะ เล็ดสุกูนอะไรวะ มัดอาริด อาริดสุกูน อ่าสัตว์แล้ว ฮุกกุมอะไรอ่ะนัสรุนฟังนัสรุนอ่าตอบเลยนัสรุนนะว่างี้นั่น ไม่ธรรมดา เสจีด้วยว่านี้นัสรุนครึ่งห้าจีเลย บอกก่อนนะเป็นซ่องจีหรอก อ่ามัดอาริลิสุกุล นะเนี่ยอ่านี่คืออะไรว่าตอนก็เรียกว่าตอนอาวสานตอนยึดตอนจบไม่มีโฆษณาเลย นะครับ เบอร์เดียวนั้นไม่ยึดไปเรื่อยๆยังเข้าโฆษณาเลยอันนี้ยึดพอยึดกันก็เรียกว่ามัดอาริลิสุกุลนะครับซอดะกัลลอฮุลอาซีม อัลลอฮุมะฟิรลี
اللهم اغفر لي
ซุนูบี
ذنوبي
วะลิวาลิดัยยะ
ولوالدي
วะรฮัมฮุมา
وارحمهما
กะมาร็อบบะยานี
كما ربياني
ศอกีรอ
صغيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن.